สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับแม่ร่ำไห้ลูกชายสองคนต้องสงสัยคดีฆ่าโหดนักเรียนสาวสิบเจ็ดแผลนะครับ ร้องขอพบหน้าไม่เชื่อลูกลงมือทำนะครับ จากกรณีนางสาวอรวีสำเภาทองนะครับอายุสิบแปดปีหรือน้องแอปเปิลนักเรียนสาวชั้นมัธยมตอนปลายของโรงเรียนประจำจังหวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง ถูกแทงด้วยอาวุธมีดสิบเจ็ดแผลเสียชีวิตคาที่ ขณะเดินเท้าเข้าซอยเปลี่ยวในซอยสำนักสงฆ์สะพานปลาข้างโรงเจ หมู่ห้าตำบลบางลิ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองครับขณะกำลังเดินทางไปหาเพื่อนสาวคนสนิทเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา หลังเหตุการณ์ขึ้นร่วม ยี่สิบสอง วันจนกระทั่งเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ห้าแปด ที่ผ่านมาคณะนายตำรวจ ชุดสืบสวนจังหวัดระนองได้เข้าทำการควบคุมผู้ต้องสงสัยสองคนพี่น้อง ลูกเรือประมงต่างด้าวสัญชาติพม่าไว้จำนวนสองรายนะครับจากเรือประมงอวนดำจากท่าเทียบเรืออำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา และได้ควบคุมผู้ต้องสงสัยซึ่งอยู่ในกลุ่มเพื่อนแรงงานต่างด้าวเพิ่มอีกหนึ่งราย รวมจำนวนทั้งสิ้นสามรายก่อนจะนำตัวมาแยกสอบสวนปากคำเพิ่มเติม ที่สงสัย ได้มีการยอมรับสารภาพในเบื้องต้นว่ามีส่วนร่วม และรู้เห็นในฆาตกรรมใช้อาวุธมีดแทงน้องแอปเปิลเสียชีวิตจริง เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ห้าแปด ที่สภ.เมืองระนองนะครับชุดสืบสวนได้นำตัวผู้ต้องสงสัย ออกไปค้นหาวัตถุ พยานหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องในสถานที่ต่างๆเพื่อรวบรวมพร้อมผลการสอบสวนจาก ปากคำประจักษ์พยานข้างเคียงนะครับ และคำสารภาพเบื้องต้นประกอบเป็นหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับ ผู้ต้องหาจากศาลจังหวัดระนองภายใน สองถึงสาม วันนี้ โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณชุมชนบ้านเช่าของกลุ่มแรงงานชาวพม่านะครับตำบลบางลิ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนอง พบกับมารดาวัย สามสิบเจ็ด ปีของผู้ต้องสงสัยสองคนพี่น้องนะครับลูกเรือประมงต่างด้าวสัญชาติพม่าซึ่งกล่าวผ่านล่าม เพื่อนสาวชาวพม่าทั้งน้ำตาพร้อมทั้งถือรูป ถ่ายบุตรชายทั้งสองคนในมือว่าตนเองยังไม่ปักใจเชื่อว่าบุตรชายคนเล็กจะเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ ใช้อาวุธมีดแทงคนเสียชีวิตนะครับโดยบุตรทั้งสองเป็นคนดีและช่วยงานหาเลี้ยง ดูแลแม่และน้องสาวคนสุดท้องได้เรียนหนังสือหากสามารถพบหน้าบุตรชายทั้งสองคนได้ โดยเฉพาะบุตรชายคนเล็กจะถามว่าเป็นคนลงมือทำจริงหรือไม่หากทำจริงก็ยอมรับและทำใจได้หากไม่ได้กระทำก็จะได้ร้องขอความเป็นธรรมกับองค์กรที่เกี่ยวข้องเข้ามายื่นมือช่วยเหลือต่อไปนะครับ